สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงเช่นเดิมนะครับ วันนี้บ่าวชาก็มีความรู้สิ่งดีๆในการทำการเกษตรมาให้กับเพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงได้ชมกันนะครับ วันนี้บ่าวชามายืนอยู่ที่สวนหลังบ้านนะครับ ในส่วนของต้นพุทราสามรสนะครับ ซึ่งบ่าวชาเคยทำคลิปไปแล้วในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับ และทีนี้เมื่อการให้ผลผลิตออกมานะครับ ก็จะควบคุม แมลงวันทองไม่ได้นะครับบ่าวชาก็เลยจะใช้การ ก่อสร้างเรือนโรงและก็กางมุ้งให้กับพุทรานะครับ วันนี้บ่าวชาจะบอกว่า ก่อสร้างเรือนโรงกางมุ้งให้กับพุทรา ใน ขนาด นะครับหกคูณสี่ นะครับหกคูณสี่ตารางเมตรจะใช้งบประมาณเท่าไหร่และจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และมีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม นะครับเพื่อนๆนี่คือเรือนโรงนะครับของ ต้น พุทราสามรสนะครับ ที่บ่าวชาสร้างขึ้นในวันนี้นะครับ ในการทำวันนี้บ่าวชาใช้เป็นขนาด หกเมตรคูณสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็น ในงานของ โครงเหล็กนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โครงเหล็ก เหล็กที่ใช้นะครับเพื่อนๆเป็นขนาดเหล็ก นิ้วคูณนิ้วนะครับ นิ้วคูณนิ้ว ใช้ทั้งหมด สิบสี่เส้นนะครับ แล้วเราก็มาเชื่อมนะครับเพื่อนๆเชื่อมเป็น สี่ชิ้นส่วนนะครับ ชิ้นส่วนฝั่งทาง นี้นะครับ ก็จะเป็นฝาด้านหนึ่งฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝั่งทาง ทิศเหนือทิศใต้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วนำมาประกบกันนะครับเพื่อนๆก็จะได้ โครงเหล็กนะครับ นิ้วคูณนิ้วขนาดสี่คูณหกเมตรนะครับเพื่อนๆพุทราของบ่าวชาก็จะมีสองต้นนะครับ นี่ก็คือต้นพุทราสามรสนะครับ ซึ่งบ่าวชาได้ตัดแต่งกิ่ง ในช่วงปลายเดือน ปลายเดือนมกรานะครับ ต้นเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ก็แตกยอดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆแตกยอดขึ้นมาเยอะแต่ละตอก็มีปริมาณยอดเยอะนะครับ แต่เราก็จะเลือกไว้เช่นเดิมเลือกไว้อย่างน้อยตอละ สามกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น เชื่อมเหล็ก ตัวข้างบนนะครับ นี่เลยครับเพื่อน สำหรับโครง เรือนโรงของบ่าวชาในวันนี้นะครับ เป็นเรือนโรง แบบ ลอยพื้นนะครับ หมายถึงว่าไม่ได้นำเหล็กฝังลงดินนะครับเพื่อนๆ ก็คือใช้การ สมอนะครับ หรือว่าใช้เสาตอกนะครับ เสาตอก ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับ เพื่อนเป็นเสาไม้ไผ่นะครับ ตอกให้แน่นนะครับ ตอกให้แน่นผูกด้วย ลวดนะครับ ผูกด้วยลวด นะครับ เพื่อที่จะ ประคอง ประคองให้เขามั่นคงแข็งแรงก่อนที่จะเชื่อมเสร็จนะครับเพื่อนๆ เสาของดินจะไม่ฝังลงดินนะครับ เสาของเหล็กจะไม่ฝังลงดินนะครับ จะลอยอยู่กับพื้น นะครับก็จะลอยอยู่กับพื้นนะครับ ก็จะทำให้ได้ปริมาณที่เหล็กที่มีความสูง เท่ากับปริมาณของเหล็กจริงนะครับ ไม่ได้ฝังลงดิน นะครับ เหล็กหนึ่งเส้นนะครับ ยาวหกเมตร ยาวหกเมตร แล้วก็สามารถตัดแบ่งครึ่งได้นะครับ เป็น สองเส้นนะครับ เพราะว่าความสูงของบ่าวชานะครับ ทางนี้ก็จะให้ความสูงขนาด สามเมตรนะครับ สูงจากพื้นดินสามเมตร ทางโน้นก็เป็นสูงสามเมตร ก็คือเหล็กหนึ่งเส้นจะได้สอง สองฝั่งนะครับ สำหรับงานสุดท้ายของงานโครงเหล็กนะครับ ก็คือการ เก็บรายละเอียดของรอยต่อ แล้วก็พ่นสเปรย์กันสนิมบริเวณรอยต่อนะครับ ก็จะได้เรือนโลงขนาด กว้างสี่เมตร ยาวหกเมตร นะครับ เดี๋ยวเราไปดูติดตามการ มุง ด้วยตาข่าย สีขาวกันแมลงขนาดตายี่สิบความถี่ยี่สิบนะครับเน้นย้ำว่าความถี่ยี่สิบนะครับป้องกันแมลงวันทอง นะครับ ครับวันนี้บ่าวชาก็พาเพื่อนๆมาทำ เรือนโลงสำหรับ คุมให้กับพุทรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับบ่าวชาก็จะมาสรุปให้ฟังว่า อุปกรณ์ใช้อะไรบ้างนะครับเพื่อนๆบ่าวชาก็จะใช้มี เหล็กนะครับเหล็กขนาดนิ้วคูณนิ้วนะครับ เป็นเหล็กความหนาขนาดกลางนะครับ แล้วก็จะมี ตาข่ายขาวนะครับ ความถี่ ยี่สิบนะครับ ความยาวก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วแต่ระยะนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนผูกมัดรัดตรึงนะครับ ก็จะเป็น cable tie นะครับ cable tie ก็จะเป็น cable tie นี้นะครับ รวมสรุปราคาประมาณคร่าวๆนะครับ ในการที่จะก่อสร้างเรือนโลงขนาด หก เมตรคูณสี่ เมตรนะครับ ก็ราคาเหล็กอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ราคา ตาข่าย ล้อมพุทรานะครับ ตาข่าย กันแมลงนะครับ จะอยู่ที่ม้วนละประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท รวมแล้วก็จะประมาณ ห้าพันแปดร้อย บาท หรือประมาณ หกพัน บาทนะครับ ที่จะสำเร็จได้ เนื่องจากจะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มนะครับ เพื่อนๆ หากเพื่อนๆ เห็นว่า คลิปนี้สามารถนำไปเป็นประโยชน์ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัวอย่างได้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆในการทำการเกษตรก็จะนำมาให้เพื่อนๆได้ชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ อชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ